สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้อยู่กับ ครูเปิ้ลวนัชญา พรมโชติในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราก็ เรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็ เราจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ของเทคโนโลยีกับศาสตร์อื่นๆเลยนะคะนักเรียน เรามาดูนะคะว่า ความสัมพันธ์ของเทคโนโลยีกับศาสตร์อื่นมีอะไรบ้าง เทคโนโลยีกับวิทยาศาสตร์นะคะสองเทคโนโลยีกับคณิตศาสตร์ สามเทคโนโลยีกับมนุษยศาสตร์นะคะ และก็สุดท้ายที่สี่เทคโนโลยีกับสังคมศาสตร์นะคะ เรามาดูด้านที่หนึ่งกันเลยนะคะ เทคโนโลยีกับวิทยาศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์ เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิต รวมถึงปรากฏการณ์ทางทางธรรมชาตินะคะ ทีนี้ว่าเทคโนโลยีตอบสนองความต้องการหรือการแก้ปัญหาของมนุษย์เนี่ย เกี่ยวกับสาขาเนี้ยกับวิทยาศาสตร์เนี้ยมี ดังนี้นะคะ มีสองแบบมีสองสาขาด้วยกันนะคะหนึ่งเลยวิทยาศาสตร์ธรรมชาตินะคะ ก็จะเกี่ยวกับพวก สิ่งรอบๆโลก ปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างเช่น ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา พวกนี้นะคะ อย่างที่สองนะคะ วิทยาศาสตร์ประยุกต์นะคะ การนำวิทยาศาสตร์ ทำทางธรรมชาติมาใช้ในการแก้ปัญหา นะคะทำให้เกิดผู้ วิศวกรรมศาสตร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ วิทยาการรับรู้ อันนี้ก็คือเทคโนโลยีกับวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียน เรามาดูด้านที่สองกันนะคะ เทคโนโลยีกับคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ มีบทบาทยังไงกับเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องยังไงนะคะ คณิตศาสตร์อาจจะเป็นศาสตร์พิสูจน์ข้อเท็จจริงการคำนวณหรือมีเครื่อง หรือมีการใช้เครื่องมือวัดที่แม่นยำนะคะ เทคโนโลยีใหม่ๆช่วยเพิ่มความรวดเร็วในการคำนวณมากขึ้น ทำให้การประมวลผลเป็นแบบเรียลไทม์นะคะ ตามเวลาได้จริง ตามเวลาจริงที่ได้นะคะ ตามเวลาจริงนะคะ มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างอย่างเช่น กล้องวงจรปิด พวกนี้นะคะ เซ็นเซอร์ แจ้งเตือนปริมาณของฝุ่นในอากาศอย่างเงี้ยนะคะ ปัญญาประดิษฐ์นะคะ หรือ เอ ไอ สามารถที่จะ คำนวณเส้นทางในอวกาศเพื่อกำหนดพิกัดบอกทางนะคะ โปรแกรมคำนวณปริมาณงานดิน ดินขุดดินถม ระบบชลประทานนะคะ อันนี้ก็คือศาสตร์ ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีศาสตร์คือคณิตศาสตร์ นะคะ กับเทคโนโลยี มาเกี่ยวข้องยังไงกันนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ด้านที่สาม เทคโนโลยีกับมนุษยศาสตร์ มนุษยศาสตร์เนี่ยนะคะ เกี่ยวศึกษาเกี่ยวกับความเข้าใจเกี่ยวกับมนุษย์ อย่างเช่นความคิดอารมณ์ต่างๆนะคะ แบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆก็จะมีเกี่ยวกับศาสนาภาษาศิลปะนะคะ เทคโนโลยีจึงถูกนำมาใช้ในหลายรูปแบบด้วยกันอย่างเช่นพวกแท็บเล็ต สำหรับวาดรูปแบบดิจิทัลนะคะ ปากกาที่มีเซ็นเซอร์ ตรวจสอบรูปภาพ ที่ชี้ ที่ชี้อยู่และบอกคำศัพท์พวกนี้นะคะพวกภาษาต่างๆ แอปพลิเคชันสำหรับสวดมนต์ทำสมาธิ นะคะแอปพลิเคชัน ตรวจสอบระดับความเครียดและความคลายเครียดความพวกนี้นะคะ ความคลายเครียดต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือเทคโนโลยีกับมนุษยศาสตร์นะคะ ต่อไปด้านสุดท้ายเลยนะคะเทคโนโลยีกับสังคมศาสตร์นะคะ เป็นยังไงคะเทคโนโลยีกับสังคมศาสตร์มาเกี่ยวข้องยังไง มีการทดสอบวิเคราะห์ข้อมูลนะคะสรุปสันนิษฐาน จากในข้อมูลอดีตและอนาคต อย่างเงี้ยนะคะข้อเท็จจริง ในสาขาสังคมศาสตร์นี่ก็จะแบ่งย่อยเป็นภูมิศาสตร์แล้วก็ประวัติศาสตร์นะคะมีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการตรวจสอบข้อเท็จจริง นะคะและสมมุติฐานนะคะหรือกระบวนการอื่นๆในรูปภาพอย่างเช่น การใช้โดรนโดรนเนี่ยเป็น อากาศยานไร้คนขับนะคะ สามารถที่จะยิงเลเซอร์สแกนสามมิติสำรวจซากโบราณต่างๆใต้ดินแทนการสำรวจนะคะการขุดสำรวจอย่างเงี้ย ใช้โดรน นะคะในการ สำรวจ อันนี้ก็จะ เทคโนโลยีกับสังคมศาสตร์นะคะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ จบในเรื่องของ ศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างๆนะคะมีอยู่ด้วยกันสี่ศาสตร์ด้วยกันนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจหรืออยาก รู้ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็กดฟังหลายๆรอบนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถามด้านล่างนะคะ กดส่งมาให้คุณครูครูจะเช็คคะแนนนะคะ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ